เฮ้ยนี่
เป็น
มีราคาบอกนะครับ5 บาท ถ้าคุณเอาจักรยานมาด้วยก็10 บาทนะครับ
อ่าฮะ
รถเข็น15 บาทครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารริมน้ำ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ
มียังมีเนี่ยฮะ Never Ending Summer เนี่ย
ก็ไม่ใช่เมื่อก่อนมันเป็นแบบร้านเล็กๆไง
อ่า
นี้มันเป็นแบบ ร้านใหญ่
ตรงนี้ก็ไปไอคอนสยามได้
ๆใช่
ก็ลัดออกข้างไอคอนเลย
ใช่
โอ้โหช่วงนี้น้ำลงมาก
ใช่ จริงๆเราก็มาข้ามตรงนี้กันบ่อยแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ โอ้โหน้ำลงนี่ตกปลากันดูดิ
ก็ วันนี้มันจะ
ป ลาอยู่ในห้องนั่นเพียบเลยนะน่ะ
ที่เขาตกได้ไง เราก็ไว้ในนั้น แต่วันนี้บรรยากาศดีอีกแล้วครับไม่มี
ไม่มีแดด
ใช่ นี่ครับเรือมาถึงแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ ทางลงชันมากอะพี่โป้งเอ้ยเราต้องเข้าให้ ลงให้ถูกช่อง
อะไร
ไม่ต้องรีบให้เขาขึ้นให้เสร็จก่อน
ให้คนขึ้นให้หมดก่อนดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยนะเส้นนี้ก็จะไปออกไอคอนสยามออกด้านถนนใหญ่ ที่ตอนนั้นเราก็ขี่กันไป
แล้วก็นั่นแหละครับคือฝั่งโน้นที่เราจะข้ามไปขึ้น River City ที่เขียนว่าท่าเรือสี่พระยาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือข้ามฟาก จากคลองสานไปสี่พระยา เผื่อใครไม่ค่อยได้ข้ามเรือวันนี้ก็ เก็บบรรยากาศให้ดูเล่นครับ
ตรงนั้นก็ น่าไปอัปเดต